ไหนอะ โอ้โตด้วยโตด้วย เอาเลยเอาเลยสายจับเลย อุ้ย ดู โอ้โหไต่เจออีกแล้วไต่เจออีกแล้ว อุบอยู่โอ้ย แม่ อ๋อไม่ หอมน่ากินจริงๆครับทุกคน สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่นะครับ พบกับผมช่างณเดชนะข้างหน้านี่ไต่สายนะครับ วันนี้เราพากันมา ส่องกบครับทุกคน ส่องกบที่ทุ่งนาไถใหม่ๆเนี่ยอยู่แล้วเหรอ ไหนอะ โอ้โตด้วยโตด้วย เอาเลยเอาเลยสายจับเลย อุ้ย อู้ตัวเบลอเลยอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนี่ กบแบบนี้เขาเรียกกบใบเนาะไอ้สายเนาะ
ครับ
แม่ ใจดีเกินนี่แล้วก่อนหน้านั้นได้มาตวงแล้วครับ กบมันจะไม่ร้องนะมันเลยฝนมันมาแล้วเนาะเฮียสายเนาะ
ฝนไม่ลง
เออ
ฝนลงเช้ากลางวัน
มันจะอยู่ แม่ตัวนี้นะงามดีจริงๆเอามาทุกคน กบใบครับ <laughs> เนี่ย ฝนไม่ตกด้วยฝนตกมาช่วงกลางวันครับหยุดไปละ พอหัวค่ำมา ไม่มีฝนลงเลยเนี่ยก็ลองส่องตามนาดูเนี่ยครับวิธีการส่องก็คือ เราจะใช้ไฟแบตครับที่ไฟแบตเนี่ยต้องเป็นสีส้มนะ สีส้มนวลๆครับจะเก่งฝ่าไฟขาวๆ แล้วเราก็ส่องไปตามนาที่เขาเพิ่งไถ ใหม่ๆเนี่ย ฝนเพิ่งตกมาเมื่อกลางวันครับมันก็จะมีน้ำขังอยู่แบบนี้เนี่ย ถ้าเราไปเห็นตากบเนี่ย มันก็จะสะท้อนเป็นสีส้มๆแดงๆออกมาครับแล้วเราก็ มุ่งเข้าไป ถ้าเกิดว่า เขาหลบตาเราเนี่ยเราจะรู้สึกครับว่าเขาจะมุดปุ๊บแสดงว่าเขา จะลงไปอยู่ในปักน้ำใสๆอย่างเงี้ยครับเราต้องเดินหาให้เจอ นี่ครับอย่างเมื่อกี้เนี่ย ตอนอยู่ไกลๆช่างณเดชฉายมาตรงเนี้ย แล้วเห็นมันหลุบฟุบไปในน้ำครับ แม่ น่าจะลงไปอุบอยู่ตรงไหนแหละครับเนี่ย อุบอยู่โอ้ย สวิงไม่ต้องนะมือเปล่าแล้วอีกมืออะไรนี่ สายโชว์แล้วครับคืนนี้ อ่ะเดี๋ยวนะ มือเดียวด้วยมือเดียวด้วย เดี๋ยวไอ้ข้างล่างจะกระโดดมาซะ แม่ ออกไป มาหายนี่ เดินมองหาครับตอนแรกช่างณเดชมาส่องดูแล้วมัน มุดลงไปอุบอยู่ในน้ำอ่ะเนี่ย แหมเจอตัวพอดีครับจัดแล้วนี่ อ๋อ
อยู่ว่า
อ๋อ อ๋อ กบเข้าคู่เขา แม่ กบแบบนี้เนี่ย พอไม่มีฝนมันจะไม่ร้องนะไต่เนาะเขาจะเป็นกบใบครับอยู่ตาม ท้องน้ำในนาเนี่ยแหละ โอ้ใหญ่ๆดีเกิน <laughs> แม่เข้าคู่ครับชุดนี้ นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เจอ นี่ อันนี้ตัวไม่ใหญ่ครับ เดี๋ยวไว้ไปทำเหยื่อได้นี่ อ่ะได้อีกหนึ่งตัว ไต่มาอีกแล้วโอ้โหดู แม่อันนี้ไต่ตกปลาจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะหรือพานกบไปแล้วเนี่ย <laughs> แม่หมานกบใบจริงๆครับ โอ้ ปิดได้ดีโอ้ ตะครุบได้อีกหนึ่งครับผม <laughs> ตัวนี้อยู่บนตลิ่งนะ แม่ไม่โตครับผม แม่ไล่จับอยู่มัน กระโดดพุบๆอยู่ครับ ก็ตัวย่อมๆหน่อยเราแบ่งมาไว้ใส่ตรงอ้วนนี้นะครับ ได้สัก4ตัว5ตัวนี่เอาไว้ทำเหยื่อ แล้วเดี๋ยวค่อยไปสรุปรวมกันอีกที ปลาหมอก็ได้มาตัวนี่ปลาหมอนานี่ ขอบปลาอยู่นะดูครับ คิดว่าอยู่นะจะได้ตัวหรือเปล่า อุ๊ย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 อยู่นี่อยู่นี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 ่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เอาดู โอ้โห ปลาช่อนปลาช่อนแม่ เมื่อกี้ได้ปลาหมอนะอันนี้ได้ปลาช่อนครับตัวใหญ่เลยนี่ แม็กตามมาสมทบนะได้มาตัวหนึ่งได้มายังไงแม็ก
รถเหยียบ
รถเหยียบเหรอเอ้าแต่ยังดีอยู่เลยเนาะ
ดีดี
เอ
ใหญ่มากเลยนะ
อ แม่ตัวเบลเลอร์เลยครับรถเหยียบมาเนี่ย มาดูผลงานคืนนี้นะครับนี่ ฝีมือไต่สายครับกบใบกบนา2 โลพอดีเลยครับผม แม่แล้วก็ตัวใหญ่ๆสวยๆทุกคน เดี๋ยวผมจะแบ่งกบชุดนี้เอาไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าครัวกันดีฝ่าเนาะไปหาคุณยายครับผม ก็เต้าตั้งกระทะใส่น้ำมันนะยาย
จ้า
หลังจากที่เราได้กบกันมาเนี่ยยายเอามาลอกหนังแล้วก็สับเป็นชิ้นใช่ไหม
จ้า
วันนี้เราจะทำเมนู
ผัดเผ็ดกบจ้า
ผัดกะเพราใช่ไหม
จ้า
กะเพราหรือผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดใบกะเพราจ้า
ก็เราใช้พริกแห้งอะนะ
จ้า
อ่ะ พริกแห้งตำกับกระเทียมนะครับคุณยายเรียกว่าผัดเผ็ดกบใช่ไหม
จ้า
หรือว่าจะเรียกว่าผัดกะเพราพริกแห้งก็ได้เหมือนกันนะยาย
จ้า
ตำพริกกระเทียมให้ ถึงหน่อยเนาะเผ็ดๆยาย
จ้า
ผัดเครื่องพริกกระเทียมให้หอมนะยาย
จ้า
จากนั้นใส่
กบจ้า
อ่ะเนื้อกบที่เราสับไว้แล้วครับนี่ ผัดให้กบเนี่ยสะดุ้งสะดุ้งไฟหน่อยนะยาย
จ้ะ
จากนั้นเราจะเติมน้ำนิดหน่อยเนาะ
จ้ะ
อ่ะ ผัดจน เนื้อกบเนี่ยเริ่มสุกนะยาย
จ้ะ
จากนั้นก็จะปรุงรสเนาะ
จ้ะ
อ่ะเอาเลยครับ
ใส่ชูรสจ้ะ
ชูรสนะ
ผงปรุงรส
ตามด้วยผงปรุงรสครับ
น้ำปลาจ้ะ
น้ำปลานิดหน่อย แล้วก็น้ำตาลใช่ไหมยาย
จ้ะ ซีอิ๊วขาวจ้ะ
ซีอิ๊วขาวด้วยนะครับ ปิดท้าย
น้ำมันหอยจ้ะ
น้ำมันหอยเนาะ เครื่องมีเท่านี้ใช่ไหมยาย
จ้ะ
ชิมรสให้เรียบร้อยนะยาย
จ้ะ
อร่อยแล้วใช่ไหม
อร่อยแล้วจ้ะ
จากนั้นใส่ใบกะเพราครับกะเพราวันนี้เราใช้ทั้งกะเพราขาวแล้วก็กะเพราแดงนะยาย
จ้ะ
ทำไม หอมน่ากินจริงๆครับทุกคนกะเพรากบ ดูครับดู เสร็จหรือยังครับยาย
เสร็จแล้วจ้ะ
เสร็จแล้วยกเลย ผัดกะเพรากบครับผมน่ากินมากๆมาลองชิมกันครับ คุณยายลองชิมดูสิ โอ้ยกลืนน้ำลายแล้ว ปีหนึ่งเราก็จะได้หากบกันครั้งหนึ่งนะยาย หน้าฝนช่วงหัวฝนเนี่ยครับ
อร่อยจ้ะ
เยี่ยมไหม
เยี่ยมจ้ะ
เยี่ยมอ่ะ <laughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปหากบแบบนี้นะยาย
จ้ะ
กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยเนาะ
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้ะ
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้ะสวัสดี
สวัสดีครับ
บายบาย
บ๊ายบาย